ยืนยันอีกคลิป ใครฉี่ได้ไปก่อนเลย เฟซบุ๊กแตงโมนิดาโพสต์คลิปขณะล่องเรือลั่นจะไปนั่งฉี่ท้ายเรือได้ไหม แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริงๆค่ะสำหรับประเด็นที่มีมือลึกลับโพสต์เฟซบุ๊กของแตงโมนิดาจนถูกปิดไปและสร้างขึ้นมาใหม่ในชื่อว่า Happy Melon Official ที่โพสต์ถึงเรื่องราวบนเรือและปล่อยภาพบนเรือที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนกระทั่งต่อมาถูกสงสัยว่าจะเป็นบังแจ็คคือมือลึกลับโพสต์ทั้งหมดล่าสุดค่ะทางเพจ Happy Melon Official ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่แตงโมนั่งเล่นอยู่บนหัวเรือที่มีคลื่นซัดค่อนข้างแรงพร้อมกับข้อความระบุว่าขนาดนั่งเรือเล่นคลื่นยังกระแทกขนาดนี้แล้วเราจะไปนั่งฉี่ท้ายเรือได้เหรอใช่ไหมเพื่อนรักนอกจากนี้นะคะในคอมเมนต์ยังได้มีการโพสต์ภาพการ์ตูนผู้หญิงอยู่ในน้ำที่ไม่ลึกมากอีกด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ